ทุกปัญหาเกี่ยวกับบ้าน พบคำตอบได้ที่ Home of Know สวัสดีครับ พบกับ Home of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะมีอะไรมานำเสนอนั้น เชิญรับชมกันได้เลยครับ
พลังงานแสงอาทิตย์เป็นพลังงานทางเลือกที่ปัจจุบันเจ้าของบ้านจำนวนมากให้ความสนใจ และเจ้าของบ้านเกือบทุกหลังคา มักถามถึงความคุ้มค่าในการติดตั้งแผง Solar Cell อยู่เสมอ ซึ่งคำตอบของแต่ละคำถามนั้นมีความแตกต่างกันไป จำเป็นต้องสำรวจทิศทาง ตรวจเช็คงานหลังคา รวมทั้งสำรวจพฤติกรรมในการใช้พลังงานไฟฟ้าในแต่ละวัน เนื้อหานี้จึงเป็นเหมือนเช็คลิสต์ให้ผู้ฟังได้ตรวจเช็คตนเองด้วยว่าบ้านของเราเหมาะสมกับการติดตั้งแผง Solar Cell หรือไม่ มาสำรวจกันเลยดีกว่าครับ ขั้นตอนแรกเลย เรามารู้จักระบบ Solar Cell กันก่อนดีกว่า เจ้าของบ้านจำนวนไม่น้อยยังมีความเข้าใจผิดว่าบ้านที่ติดตั้ง Solar Cell จะเหมาะสมกับบ้านที่ห่างไกลความเจริญ และต้องใช้ไฟฟ้าจาก Solar Cell เท่านั้น ความเป็นจริงแล้ว Solar Cell ปัจจุบันสามารถนำมาใช้ได้เกือบทุกๆพื้นที่ ทั้งในเมือง ชนบท และพื้นที่ห่างไกลความเจริญ กรณีนำมาใช้ร่วมกับบ้าน ปัจจุบันมีให้เลือกทั้งหมด 3 ระบบหลักด้วยกันครับ 1. ระบบ Off Grid เหมาะสมกับบ้านที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกล พื้นที่สวน ไร่ ฟาร์ม หรือที่ดินตาบอด ที่ไม่มีเสาไฟฟ้าผ่านหน้าบ้าน ซึ่งหากลงทุนเดินเสาไฟเอง จะต้องใช้งบประมาณสูงมาก ระบบ Off Grid มุ่งเน้นการใช้พลังงานไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์เป็นหลัก โดยการใช้ไฟฟ้าช่วงกลางวัน จะดึงกระแสไฟฟ้าจาก Solar Cell โดยตรง และมีแบตเตอรี่สำรองเพื่อเก็บพลังงานไฟฟ้าใช้ในยามค่ำคืน 2. ระบบ On Grid เป็นระบบที่ใช้กระแสไฟฟ้าจากการไฟฟ้าและกระแสไฟฟ้าที่ผลิตได้จากแผง Solar Cell โดยกระแสไฟฟ้าที่ได้จากแผง Solar Cell จะมุ่งเน้นการใช้งานร่วมกับเครื่องใช้ไฟฟ้าในเวลากลางวัน หากกระแสไฟฟ้าเหลือเกินจะถูกแบ่งขายคืนให้กับการไฟฟ้า และหากผลิตกระแสไฟฟ้าจาก Solar Cell ได้น้อย จะใช้กระแสไฟฟ้าจากการไฟฟ้าแทน ข้อดีของแบบ On Grid นอกจากจะช่วยประหยัดค่าไฟได้แล้ว ยังได้กำไรจากการขายกระแสไฟฟ้าให้กับภาครัฐอีกด้วย 3. ระบบ Hybrid Grid เป็นระบบที่ผสมผสานระหว่าง Off Grid และ On Grid เข้าด้วยกัน โดยจะมีความใกล้เคียงกับระบบ On Grid โดยจะมีจุดแตกต่างคือระบบไฮบริดมีแบตเตอรี่สำรองไว้สำหรับเก็บกระแสไฟฟ้าที่ได้จากแผง Solar Cell จึงมีพลังงานไฟฟ้าสำรอง สามารถนำมาใช้ในยามค่ำคืน หรือช่วงเวลากระแสไฟฟ้าจากการไฟฟ้าดับได้ แต่ระบบไฮบริดจะไม่สามารถขายกระแสไฟให้กับภาครัฐได้ และเนื่องจากในขั้นตอนนี้ ระบบแบตเตอรี่ยังมีราคาที่ค่อนข้างสูงมาก ทำให้มีระยะเวลาคืนทุนค่อนข้างนานมาก หรืออาจไม่คืนทุนเลย จึงยังไม่แนะนำให้ติดตั้งในตอนนี้ครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลดีๆ ที่ Home of Know นำมาฝากเพื่อนๆกันในวันนี้ครับ